ยิ้มเหรอคะเห็นกล้องแล้วยิ้มเหรอลูก งำงำงำ มีเสียงไหม เขย่ามีเสียงไหมคะไอ้ยะ ตึงตึงตึง อืม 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 ยังไงอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ทำไมมันไม่หลุดอ่ะมันไม่หลุด ไม่หลุดเอ๊ะมันไม่หลุด หนูปล่อยมือจริงมันจะหลุดจากมือหนู หนูจะเขย่าเล่น
เก็บไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนโลก
ให้ถือให้ดูถือให้ดู
ถ้าจะชอบใจนะ
พรุ่งนี้ต้องไปเที่ยวแล้วล่ะมีหมวกใหม่
แกงก้าแกงก้าแกงก้า
แกงขาแกงขาลูก
แกงก้า
อืมรู้เรื่องนะเนี่ยรู้เรื่องนะเราน่ะ
ลูก
นั่งยาย
แกว่ง
ลูก
นั่ง
แกว่งแขนแก
นั่งเลยครับยายนั่งเลยครับ
โตก็จะ
แกว่ง
ช่างช่างครับไม่ต้องสนใจผมเลย
ถ่าย
นู้น
ครับยาย
เอามา
นั่งตรง
แมมแมมลูกแมมแมม
เอ้ ย
แมง
แมมแมมลูก
งำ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 
พูดตามหนูเนี่ยงำงำเนี่ย
งำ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 
เวลากินแบบงำงำงำ
อ่าต้องพูดเขาจะได้พูดได้พูดไป
งำงำงำ
งำ
เรื่อย
งำงำ
น้ำน้ำ
งำงำงำกันยายชิงงำงำกันลูกงำงำงำ งำมดเก่งขาแกว่งขาอู้หูแกว่งขา
แกงแกงขานะอย่ายุงกัด
เนี่ยทำไมจะไม่รู้เนี่ยนั่งแต่เสียงดังก็ร้อง
ๆนางแตน แม่จะไปเรียกยายก็นางแตนได้ไงคะ
งำงำงำ
งำงำแมมแมมแมมอย่าไปเชื่อแม่หนูแมมแมมดีกว่า มางำงำ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
งำง
แกว่งบอกยุงจะกัด
ำแมมแมมลูกแมมแมม
คืนไฟดับมากัดเจ้าผู้ พอทน
ซื้อพัดลมอ่ะ
แม่ทนต้องหน่อย
พัดลมแบบนั้นเลย
แม่แม่แม่
แบบนั้นเล็กเออยายก็บอกจะต้องไปซื้อพัดลมแบบนั้นเล็ก ให้ชาย
แม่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 
งำ
อ้าว โอ้โหคนเก่ง
อร่อยไหม
ลอยป่ะ
ไม่อร่อยก็ต้องกิน
นั่นนะเล็ก
อ่าพูดสวยมากนะเธอ
อ่ะ
ตกลงมีตำลึงใส่ให้หลานหรือยัง
มีเขาปลุกเขาเช้าขึ้นมาเขาเป็นเด็ก
เอ้
ไปเก็บ
ย
งำงำงำ งำงำ
ไปเก็บมาเนี่ยกับมือ
เอ้ย
งำนะ
บอกเป็นตุจะเห็นตานี่โอ้โหอยากก็เห็นขนม
โอ้ย ไอ
งำงำงำ
ให้อุ้มไหมล่ะ
งำงำงำง
ไม่ให้อุ้ม แต่ว่าเล่น แล้วเนี่ย
เลย โยนี่นี่โยกโชว์โยกโชว์ค่ะ อะไรลูกเปิดประตูเหรอคะ
เปิดหน้าต่าง หน้าต่างเหรอคะลูก หน้าต่าง อืม
ยกโชว์หน่อยสิ ยกโชว์หน่อยสิ
เดินมา อ่ะ ให้เดินไม่ได้ให้ขยับ
นี่จะไปประท้วงอะไรหรือเปล่าลูกเหมือนจับราวกั้นแล้วโยกประท้วงเลย
จามของขวัญเลย เออ เออ ของขวัญรับจ้ะ ไอ้จ้ะ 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 เดินไปลูกเดินเดิน อืม อืมนั่นแหละขยับขาไป อืม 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 เออ
ทำท่าอะไรลูก <laughs> ลูกกู
ไปไหนลูก นั่ง
หืมหืม
เหนื่อย นั่งแล้วค่ะ
ไปไหนของขวัญ คิดจะคำรามทำไมของขวัญก็เป็นสิงโตเหรอ
อืม แล้วจับคนต่อ
<laughs>
อืม นั่ง เออ อืม ก็ ก็ อืม อืม แน่
ร้ายจริง ๆ